สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นรองเท้าเดินป่าจาก Merrell นะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ใช้แบรนด์นี้นะครับ เนื่องจากว่าตัว North Face ของผมมันเสื่อมสภาพไปนะครับ รุ่นนี้เป็น Moab สอง GTX นะครับ ราคามันเนี่ยข้างกล่อง หกพันสองร้อยเก้าสิบ แต่ว่ามันกำลังมีเวอร์ชันใหม่ออกมานะครับ เป็นเวอร์ชันสามนะครับ ตัวนี้เนี่ยเลย สอง ปีมาแล้วนะครับ มันเลยขายกันอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่านพวก Shopee Lazada นะครับ แต่ตอนนั้นผมซื้อมาผ่านเอ่อ Super Sport นะครับ ก็ต้องใช้ point หลาย point เลยนะครับ ถึงจะเหลือ สามพัน บาทนะครับ แต่ว่าดูแล้วเป็นราคาที่คุ้มค่าน่าลองนะครับ ผมจะ เอาไปลองบนเขาช้างเผือกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมี สอง สีนะครับ คือสีดำกับ Navy Marine นะครับ ที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ เป็นแบบหุ้มข้อปกตินะครับ ยังไม่ถึงแบบเป็นแบบ mid นะครับ อันนี้เป็นแบบ low นะครับ ตัวนี้เนี่ยพื้นเนี่ยจะเป็น Vibram Vibram นะครับ หรือว่าไบ Vibram นะครับ กันลื่นนะครับที่ใช้กันทั่วไป แต่ว่าถ้าเป็นแบบ low แบบนี้เนี่ยจะเป็นเส้นใย Gore-Tex นะครับ ผมเลยอยากใช้แบบ Gore-Tex มากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็น mid เนี่ยนะครับจะเป็นเทคโนโลยี waterproof ของ Merrell เองนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยใช้นะครับ แต่ว่าผมชอบ Gore-Tex มากกว่า นะครับ ก็เลยเลือกแบบ low มานะครับ จริงๆอยากได้แบบ mid นะ ถ้าแบบ mid เป็น Gore-Tex เนี่ยคงซื้อแบบ mid ไปแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยโดยรวมนะครับก็ผมชอบนะครับ สีสันสวยงามนะครับ แล้วก็สไตล์เป็นรองเท้า trekking แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูผลลัพธ์ครับ หลังจากไปเดินป่ามาแล้วเนี่ย เออผมพบว่าไม่ได้ร้อนเท้านะครับ แล้วก็ เท้าเนี่ยเดินสบายสบายดีเลยนะครับ มีครั้งที่ผมเตะก้อนหินนะครับ ก็เจ็บเจ็บปลายเท้าเหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องปกตินะฮะ แต่ว่านี่นี่คือผลลัพธ์นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ จะเห็นว่าพื้นเนี่ยสึกหรอไปเยอะเลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาช้างเผือกเนี่ยเป็นหินที่ค่อนข้างแข็งนะครับ โดยเฉพาะสันคมมีดนะครับ ก็ต้องมีการปีนก้อนหินต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่าพื้นรองเท้าเนี่ยสึกเลยนะครับ บางส่วนเนี่ยบิ่นหักไปเลย นะครับ เรียกว่าโหดทีเดียวนะครับ แต่ก็ แลกแลกมากับความไม่ลื่นนะ แต่อาจจะมีบ้างนะครับ ทางชันบางส่วนที่เป็นฝุ่นเนี่ยมันมีความลื่นเนี่ยตอนส่วนนี้เห็นไหมครับ บิ่นไปเลยนะครับ ถ้าไม่พลิกมาดูเนี่ยคือไม่ไม่รู้เลยนะครับ เห็นไหมฮะด้านข้างต่างๆนะครับ ผมอาจจะใช้เท้าลงด้านข้าง มากไปหน่อยนะครับ ขอบๆเนี่ยนะฮะด้านในต่างๆในการปีนนะครับ หักเลยเลย นะครับ เดี๋ยวลองทำความสะอาดกันดูนะครับ ก็จะเห็นว่าพอ มันบิ่นทั้งสองข้างเลยนะ แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ร้อนเท้านะครับ ใส่สบาย นะครับ ยังไงถ้าสนใจเนี่ยก็ลองจัดหามาได้ครับ เพราะว่าเวอร์ชันใหม่ออก เวอร์ชันนี้ก็ราคาลงลง